สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ SONGPEA นะครับนี่ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาครับเขาเอาเลมาขยำขยำนะครับแล้วเขาก็เอาไข่มาตีเหมือนไข่เจียวเนี่ยครับแล้วเขาก็เทลงไปในซองเลแล้วจากนั้นเขาก็เอามาต้มใน ต้มในน้ำเลยนะครับต้มในน้ำ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูเลยครับ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้ซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมี เลนะครับ เลรสไข่เค็มแล้วก็จะเป็น เลรสบาร์บีคิวนะครับ ก็จะเป็นไข่ไก่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับไปโอเคครับผมอันดับแรกให้เรานำเลมานะครับมาขยำขยำนะครับ คือผมไม่เห็นเขาปรุงเลยนะครับในคลิปนี้ น่าจะนำรสชาติออกมาจากเลมากกว่าครับไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไร
Nope.
โอเคครับคือในคลิปเขาใส่ส่วนผสมต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าผมมีแค่ผัก ต้นหอมนิดนึงก็จะใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ คน คนให้เหมือนเหมือนเราทำไข่ตุ๋นหรือไข่เจียวนี่แหละ หลังจากนั้นนะครับให้เรา นำมาเทใส่ห่อเลนะครับ โอเคครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไข่มาเทใส่ซองเลเลยนะครับ เทแบบนี้เลย
Wow.
โอเค แล้วหลังจากนั้นก็เขย่าเขย่าให้มัน ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรานำไปต้มครับเดี๋ยวผมจะนำไปต้มกันนะครับไปกันครับ
A few moments later.
โอเคครับหลังจากที่เราได้ต้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ดูกันนะครับว่ามัน อู้ร้อนอยู่นะ เราก็เทดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ สวยงามครับ ดูชิ้นที่สองนะครับจะรอดไหม จะออกเป็นเหมือนในคลิปไหม โอ้โหเหมือนกันเลยครับ ทุกคนดูดิ เยิ้มๆเลย
Wow.
ดูสิครับ
Derp.
ก็สรุปของคลิปนี้ครับคือมันทำได้ครับผมแล้วก็รสชาติก็แบบไม่จืดนะครับแต่ว่าแบบได้รสชาติของเลรสนั้นๆไปเลยนะครับเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Nope.